สวัสดี เราชื่อฟีฟ่า และเนี่ยก็เพื่อนเราลูกน้ำ พวกเราจากทีม LofyLoofy วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานอิฐมวลเบานาโนพอลิเมอร์คอมโพสิตจากพลาสติกผสมวัสดุธรรมชาติ เราไปเริ่มกันที่ที่มากันเลยนะ เรามาเริ่มกันที่ที่มาและความสำคัญกันเลยค่ะ ในปัจจุบันนะคะ โลกได้ให้ความสนใจต่อภาวะโลกร้อน แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่มากขึ้นค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะภาครัฐและก็ภาคเอกชนต่างก็พยายามหาทางแก้ไขเพื่อกำจัดภาวะโลกร้อนนี้นะคะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าใน1วันนะคะมีขยะพลาสติกมากถึง 5,300 ตันด้วยกันค่ะ น่าเสียดายนะคะที่ 50% ของขยะพลาสติกเหล่านี้ในประเทศไทยนะคะ ถูกกำจัดอย่างไม่ถูกต้องค่ะ รวมถึงมีการเผาไหม้ด้วยค่ะ ในจังหวัดพัทลุงนะคะ มีพื้นที่กว่า70%นะคะ เป็นพื้นที่ทำกิน ภายหลังการเก็บเกี่ยวจะมีฟางข้าวเหลือทิ้งไว้เป็นจำนวนมากค่ะ เกษตรกรส่วนใหญ่นะคะมักจะเผาฟางข้าว แล้วก็ทำลายฟางข้าว เนื่องจากมีราคาสูงกว่า แล้วก็เร็วกว่าวิธีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ แล้วก็อิฐนะคะ อิฐส่วนใหญ่นะคะเป็นวัสดุก่อสร้างที่มีน้ำหนักมาก อย่างไรก็ตามนะคะ กระบวนการผลิตได้ผ่านกรรมวิธีที่ผสมพลาสติกไปแล้วค่ะ แต่อิฐนั้นนะคะก็ยังมี ราคาค่อนข้างแพงอยู่ดีค่ะ แล้วก็มาถึงคุณสมบัติของนาโนซิงค์ออกไซด์และก็นาโนไทเทเนียมออกไซด์ที่เราใส่ไปนะคะ ก็คือนาโนซิงค์ออกไซด์นะคะสามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียแล้วก็ดูดซับแสงได้ค่ะ ส่วนนาโนไทเทเนียมไดออกไซด์นะคะสามารถสะท้อนรังสี UVA UVB แล้วก็ทนต่อสภาพความเป็นกรดด่าง แล้วก็สามารถต้านทานแบคทีเรียได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูวัตถุประสงค์กันเลยค่ะ วัตถุประสงค์นะคะมี 4 ข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกนะคะคือเพื่อศึกษาชนิดของวัสดุธรรมชาติเกล็ดปลาเปลือกไข่เศษวัสดุจากธรรมชาติที่มีผลต่อประสิทธิภาพของอิฐมวลเบาพอลิเมอร์คอมโพสิตค่ะ 2 นะคะเพื่อศึกษาปริมาณของวัสดุธรรมชาติ และปริมาณของพลาสติกที่มีผลต่อประสิทธิภาพของอิฐมวลเบาพอลิเมอร์คอมโพสิตค่ะ 3 นะคะเพื่อศึกษาประสิทธิภาพของอิฐมวลเบาพอลิเมอร์คอมโพสิตเปรียบเทียบกับวัสดุก่อสร้างเชิงพาณิชย์ค่ะ และก็ 4 ข้อสุดท้ายนะคะก็คือเพื่อศึกษาการเพิ่มประสิทธิภาพการหน่วงไฟ แล้วก็การสะสมความร้อนของอิฐมวลเบาพอลิเมอร์คอมโพสิตโดยใช้อนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์และก็อนุภาคนาโนไทเทเนียมออกไซด์ค่ะ
ต่อไปนะคะเราก็มาถึงวิธีการดำเนินการของโครงงานของเราแล้วนะคะ ขั้นส่วนที่1นะคะ ก็จะศึกษาวัสดุธรรมชาตินะคะ ที่มีผลต่อประสิทธิภาพของอิฐมวลเบาของเราค่ะ โดยวิธีการแรกนะคะ เราก็จะนำน้ำมันเหลือใช้ 80 ลูกบาศก์เซนกับพลาสติก 150 กรัมนะคะ มาละลายที่อุณหภูมิ 80 องศาเซลเซียสค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเติมเกล็ดปลาบดละเอียดนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าวค่ะ ลงไปและจากนั้นนะคะเราก็จะผสมให้เข้ากันค่ะพอเข้ากันแล้วทำอะไรต่อค่ะ เราก็ต้องเอาไปอัดบล็อกให้เป็นอิฐนะคะโดยจะทิ้งไว้ 6 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเปลี่ยนจากเกล็ดปลาป่นละเอียดเนี่ยไปเป็นเปลือกไข่ป่นละเอียดแทนค่ะพอได้แล้วเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนจากขุยมะพร้าวนะคะไปเป็นขี้เลื่อยและฟางข้าวค่ะ ต่อไปนะคะ ส่วนที่ 2เราก็จะมาศึกษาปริมาณของวัสดุธรรมชาติที่เราจะใช้ในการทำอิฐมวลเบาของเรานั่นเองค่ะ ขั้นแรกนะคะก็คือทำเหมือนกับส่วนที่1เลยค่ะ ก็คือใส่น้ำมันพืชเหลือใช้พลาสติกละลายที่อุณหภูมิ 80 องศาเซลเซียส จากนั้นนะคะ เราก็จะเติมเกล็ดปลาแล้วก็ขุยมะพร้าวค่ะ โดยรอบนี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนปริมาณนิดหน่อยค่ะ ก็คือรอบนี้นะคะเราก็จะใช้เกล็ดปลานะคะจำนวน 40 กรัม 60 กรัม และ 80 กรัมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเปลี่ยนพลาสติกจาก 120 กรัม เป็น 150 กรัม และ 180 กรัม จากนั้นนะคะ เราก็นำไปทดสอบประสิทธิภาพแล้วก็มา บันทึกผลค่ะ ต่อไปนะคะ ส่วนที่ 3 ค่ะ นี่นะคะ ส่วนนี้นะคะเราก็จะศึกษาประสิทธิภาพของอิฐมวลเบานาโนพอลิเมอร์คอมโพสิตของเรานะคะ เพื่อเปรียบเทียบกับวัสดุก่อสร้างเชิงพาณิชย์ค่ะ โดยนะคะวิธีการทำนะคะก็ทำเหมือนเดิมกับส่วนที่ 1 และส่วนที่ 2 ที่ผ่านมาเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนที่ 4 นะคะ รอบนี้นะคะ ก็จะศึกษาการเพิ่มประสิทธิภาพของการหน่วงไฟ แล้วก็การสะสมความร้อนของอิฐมวลเบาของเรานะคะ โดยใช้อนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์แล้วก็อนุภาคนาโนไทเทเนียมไดออกไซด์ค่ะเราก็จะแทนที่นาโนซิงค์ออกไซด์ด้วยนาโนไทเทเนียมไดออกไซด์นะคะ แล้วก็แทนที่ด้วยนาโนซิงค์ออกไซด์บวกกับนาโนไทเทเนียมไดออกไซด์ค่ะ เรานะคะก็จะเปลี่ยนอัตราส่วนของซิงค์ออกไซด์ต่อนาโนไทเทเนียมไดออกไซด์นะคะเป็น1ต่อ1 1ต่อ2 1ต่อ3 1ต่อ4และ1ต่อ5ค่ะ แล้วก็เราจะเลือกอัตราส่วนที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็จะมาดูอัตราส่วนของซิงค์ออกไซด์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เรามาดูตารางแสดงผลการทดลองแล้วก็อภิปรายผลการทดลองดีกว่าค่ะทุกคน สำหรับตารางแรกนะคะ เราจะพบว่าอิฐมวลเบาที่ผสมเกล็ดปลานะคะ จะมีประสิทธิภาพมากกว่าอิฐมวลเบาที่ผสมเปลือกไข่ค่ะ ตารางที่2นะคะ จากการทดสอบนะคะ เราจะเลือกอิฐมวลเบาที่ผสมขุยมะพร้าวค่ะ ตารางที่3นะคะ จะเห็นได้ว่าจากการทดสอบประสิทธิภาพนะคะ เราจะเลือกใช้อิฐมวลเบาที่ผสมเกล็ดปลา 60 กรัมค่ะ ตารางที่4นะคะ เราจะเห็นได้ว่าเราจะใช้ อิฐมวลเบาที่ผสมขุยมะพร้าว 30 กรัมค่ะ ตารางที่ 5 นะคะ จะเห็นได้ว่าการที่เราใส่พลาสติกเข้าไปนะคะ เราจะใส่พลาสติก 180 กรัมนะคะ ถึงจะมีประสิทธิภาพสูงที่สุดค่ะดังตารางเลยนะคะ และก็ตารางที่ 6 ค่ะ เราจะพบว่าอิฐมวลเบาเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ
มาต่อกันที่ตารางที่ 7 กันเลยนะคะ ตามตารางแสดงผลนะคะ จะเห็นได้ว่าอนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์และอนุภาคนาโนไทเทเนียมไดออกไซด์แล้วก็อิฐมวลเบาที่ไม่ผสมนะคะ ก็จะมีกำลังอัดที่มีผลเช่นเดียวกัน แต่ว่าอิฐมวลเบาที่ผสมอนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์ก็อนุภาคนาโนไทเทเนียมไดออกไซด์นะคะ ก็จะมีค่าระยะเวลาการหน่วงไฟสูงสุดค่ะ มาต่อกันที่ตารางที่ 8 กันเลยค่ะทุกคนจากตารางนะคะ ประสิทธิภาพของอิฐมวลเบาเนี่ยพบว่าอิฐมวลเบาที่มีอนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์และอนุภาคนาโนไทเทเนียมไดออกไซด์เนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดในการซึมน้ำและก็ระยะเวลาการหน่วงไฟค่ะ เรามาดูแผนภาพการเปรียบเทียบกันเลยนะคะ จากแผนภาพการเปรียบเทียบผลการทดสอบประสิทธิภาพด้านการหน่วงไฟของอิฐมวลเบานาโนพอลิเมอร์คอมโพสิตของเรานะคะ ก็จะแสดงให้เห็นเลยนะคะว่าอิฐมวลเบาของเราเนี่ยที่ผสมอนุภาคนาโนนะคะ อัตราส่วน 1 ต่อ 2 มีประสิทธิภาพด้านการหน่วงไฟมากกว่าอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ค่ะ แต่ว่าใกล้เคียงกับอัตราส่วนอื่นๆนะคะ และแผนภาพที่ 2 นะคะ แสดงให้เห็นนะคะว่าอิฐมวลเบาที่ผสมอนุภาคไทเทเนียมไดออกไซด์ต่ออนุภาคซิงค์ออกไซด์เนี่ยอัตราส่วน 2 ต่อ 3 มีประสิทธิภาพด้านการหน่วงไฟมากกว่าอัตราส่วน 2 ต่อ 1 และ 2 ต่อ 2 แต่ว่าใกล้เคียงกับอัตราส่วนอื่นๆนะคะ
ดูประโยชน์กันเลยค่ะสำหรับประโยชน์นะคะ ก็จะมี 1 ช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมโดยการใช้ประโยชน์จากพลาสติกและวัสดุเหลือใช้อย่างคุ้มค่าค่ะ 2 นะคะ สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้จากการทดลอง เพื่อเป็นประโยชน์แก่ชุมชนค่ะ 3 นะคะ สามารถใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาอิฐบล็อกจากพลาสติกและก็วัสดุเหลือใช้อื่นๆนะคะ และ 4 ข้อสุดท้ายท้ายสุดนะคะ ก็คือวัสดุแปรรูปสามารถเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้เป็นต้นแบบ ในการนำไปทดแทนการผลิตวัสดุก่อสร้างเชิงพาณิชย์ได้จริงค่ะ
ตอนนี้นะคะก็ดำเนินมาถึงตอนสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ